วันนี้เนี่ยนะครับ นำเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับพบกับผมวิชาญช่วยชูใจตามปกตินะครับข่าวเช้าอสมท เล่าเรื่องเมืองใต้นะครับ เมื่อวานที่เบตงนะครับคึกคักขึ้นมาอีกรอบนะครับเมื่อนายกรัฐมนตรีนะครับคณะรัฐมนตรี นะครับนั่งเครื่องบินนะครับมาลงที่เบตงนะครับเปิดสนามบินเบตงนะครับก็สร้างความเคลื่อนไหวสร้างความคึกคักให้กับเบตงเยอะเลยทีเดียวนะครับนับจากนี้ไปเนี่ยจะมีคนจากทั่วประเทศ หลั่งไหลไปเบตงได้ง่ายขึ้นนะครับ เรื่องของท่องเที่ยวชุมชนที่ ยะลาเป็นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมจับมือกับกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับกับท่านรัฐมนตรี พิพัฒน์ รัชกิจประการนะครับจับมือกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทำท่องเที่ยวชุมชนจัดรายการทัวร์ทางไทยนะครับเนี่ยทำรายการวิทยุในกรุงเทพมหานครพาคนกรุงเทพมาเที่ยวปักใต้นะครับเป้าหมายหนึ่งที่เราจะไปท่องเที่ยวชุมชนกันก็คือที่จังหวัดยะลายะลามีอะไรน่าเที่ยวนะครับยะลามีที่ไหนน่าเที่ยวบ้างนะครับ ไปคุยกับ ท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดยะลานะครับผมเห็นภาพท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดยะลาเนี่ยตระเวนลงพื้นที่นะครับไปสัมผัส กับแหล่งท่องเที่ยวชุมชนมาก่อนหน้านี้เยอะเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นสวนส้ม ไม่ว่าจะเป็น ไปร่อนไปร่อนหาทองคำนะครับไปกินอาหารเบตงแท้ๆนะครับหรือว่าไปแหล่งประวัติศาสตร์นะครับ ชุมชนที่เบตงนะครับไปคุยกับท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดยะลานะครับคุณปุณ นานันท์ทองอยู่นะครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับ
สวัสดีค่ะ คุณวิชาญ
ครับผมนะครับท่านผอ.สบายดีนะครับไปอยู่ยะลาย้ายจากจังหวัดสตูลนะครับไปอยู่
ค่ะ ค่ะ
จังหวัดยะลานะครับอากาศดีแหล่งท่องเที่ยวเยอะนะครับ เป็นไงบ้างครับไปอยู่ยะลา
เอ่อยะลาก็สบายดีค่ะ อยู่ที่ไหนก็ไม่เหมือนกับอยู่ทางใต้บ้านเราเนาะ อยู่สตูลก็อีกบรรยากาศหนึ่งก็คือมันติดทะเล
ครับ
แต่ทีนี้พอมาอยู่เบตเอ่อยะลานะ ในส่วนของที่ลงพื้นที่เนี่ย แล้วก็ได้สัมผัสบรรยากาศเนี่ยเอ่อยะลาเป็นเมืองในหมอก เป็นเมืองที่มีภูเขา
ครับ
เป็นเมืองที่มีเอ่อทัศนียภาพสวยงามมากๆเลย ก็เลยอยู่ได้
ครับ
เพราะว่าเดิมๆก็เป็นคนพัทลุง ซึ่งอยู่กับป่ากับเขามาก่อนนะคะ
ครับ
คุณวิชาญ
ท่านท่านผอนะครับท่านผอลงไปยะลาเนี่ยนะครับอพอไปถึงเนี่ยมาจนถึงวันนี้นะครับได้ไปสำรวจพื้นที่ท่องเที่ยวของยะลาที่ไหนมาแล้วบ้างนะครับตรงจุดไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวชุมชนของยะลาเนี่ยเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังหน่อยครับเผื่อใครสนใจอยากไปเที่ยวยะลาหรือว่าอยากไปชมสกายวอล์กยะลาแล้วเนี่ยนะครับไปไอเวงแล้วเนี่ยสามารถที่จะไปเที่ยวที่ไหนต่อได้บ้างที่น่าสนใจท่านผอ.ชวนเที่ยวท่องเที่ยวชุมชนยะลาหน่อยครับเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ เอ่อในเรื่องของการท่องเที่ยวต่อยอดเนาะจากการท่องเที่ยวหลัก การท่องเที่ยวหลักนี่เท่าที่เราทราบก็เราทราบกันดีนะว่าเรามีทะเลหมอกอายเวงนะ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ในเบตงอำเภอเบตง แล้วก็มันเป็นพื้นที่ที่ได้รับการพัฒนา แล้วก็สร้างสกายวอล์กขึ้นมาเพื่อที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวนะคะ ที่นั่นเป็นการลงทุนที่ดูแล้วมันจะคุ้มค่ามากๆเลยนะ เป็นการเปิดโลกใหม่ให้จังหวัดยะลาเลยนะคะ ในเรื่องของการท่องเที่ยว พื้นที่ตรงนั้นพื้นที่อายเวง พื้นที่เบตงที่เป็น อ่า เป็น เป็นอายเวงเป็นส่วนหนึ่งของเบตงนะคะ อำเภอเบตงเนี่ย อายเวงเนี่ย เดี๋ยวนี้มันจะเป็นการท่องเที่ยวเชิงนิเวศหลักๆของการท่องเที่ยวของยะลาไปแล้วนะ ทีนี้การท่องเที่ยวชุมชนนะคะ ที่ที่ได้ไปเที่ยวแล้วก็ได้ไปสำรวจ แล้วก็ประทับใจนะ ก็จะเป็นในเรื่องของการดูหมอกเหมือนกัน ดูหมอกของอาคูนุงศิริปัตน์เคยได้ยินไหมคะคุณวิชาญ
ครับ
การขึ้นไปการขึ้นไปบนภูเขาที่ที่ที่เป็นยอดแหลมๆนะ
ครับ
แล้วความสูงระดับจากระดับน้ำทะเลเนี่ย ก็อยู่ที่พันห้าพันหกนะ หมายถึงกิโลกว่าๆที่ขึ้นขึ้นไปถึงยอดของคูนุงศิริพัฒน์การเอ่อได้ได้ไปเที่ยวตรงนั้น แล้วก็มีท่องเที่ยวชุมชนที่บริการนะ มันจะมีชุมชนเอ่อท่องเที่ยวที่ รวมตัวกันนะเป็นคนยะลาเองเป็นคนอายุอายุเองเอง เธอทำการตลาด มานานหลายปีแล้วแหละ ชวนคนโน้นคนนี้ไปเที่ยวบ้านเขา อ่าตอนแรกๆที่เขา ที่เขาทำกันเนี่ย ก็จะเป็นในเรื่องของอ่า นั่งมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ห้างคือมอเตอร์ไซค์ที่ เอาไปกรีดยางอะประมาณนั้น
ครับ
แล้วก็พานักท่องเที่ยวขึ้นไปบนภูเขาเพื่อที่จะดูหมอก ตอนแรกๆเขาก็ใช้วิธีนั้นที่ที่พาไปแล้วหลังจากนั้นเขาก็ มีบล็อกเกอร์ท่องเที่ยวมี เขาเรียกว่าสื่อมวลชน
ครับ
ไปแล้วก็มองเห็นอ่าแล้วทีนี้เขาก็ทำไทยอ่าเขาก็บริการดีนะเป็นคนอัธยาศัยดีคนที่นั่นนะคะเป็นคนพูด พูดจาน่าเชื่ออ่าน่าน่าเชื่อถือ แล้วก็เล่าเรื่องบ้านของตัวเองว่ามีความสงบนะคะแล้วก็ พยายามที่จะบอกว่าบ้านเรา ที่ยะลาเนี่ยไม่ได้มี อ่าไม่ได้เป็นเหมือนตามข่าวที่เห็นข่าวที่เห็นเนี่ยมันมามีมาเมื่อสิบปีที่แล้วประมาณนั้นค่ะแล้วทีนี้บ้านเขาเนี่ยเขาปกป้องบ้านของเขาอย่างดีเลยหมายถึงว่าชุมชนท่องเที่ยวที่นั่นมีความรักมีความสามัคคีกันนะคะที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นมาให้นักท่องเที่ยวได้ไปเยือน
ครับ
ก็ก็ประทับใจนะคะที่ได้ขึ้นไปบนยอดเขาคุนงศิริปัตน์นะคะ เป็นช่วงที่มีหมอกนะคะอ่าแล้วก็หมอกเนี่ยมันมีทั้งปีเลย
ครับ
คือไม่ไม่ต้องมานั่งลุ้นนะคะว่า ช่วงเอาไปช่วงไหนก็ได้นะคะแต่ว่าไปแต่เช้าหน่อยเนาะ ต้องลงทุนลุกขึ้นตื่นแต่ตีห้า
ครับ
เพื่อที่จะ ทำทางขึ้นไปข้างบนนะคะ เขาก็ในส่วนของชุมชนท่องเที่ยวเขาก็พัฒนาของเขาไปเรื่อยๆนะคะแต่ภาครัฐภาคอะไรเนี่ยอย่างสอบตเนี่ยในพื้นที่เนี่ยก็ดูแลเรื่องการท่องเที่ยวอยู่นะคะเรื่องช่วยกันพัฒนาพื้นที่นะคะสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรที่เขาสามารถหาได้ในในในพื้นที่ตรงนั้นก็ก็พยายามที่จะทำกัน นะก็ก็
ครับ
ก็เชิญชวนนะคะนักท่องเที่ยวนะคะที่จะมาเที่ยวยะลานะคะโดยมุ่งไปที่ เบตงเป็นหลักนะคะแล้วเบตงคำว่าเบตงเนี่ยมันเยอะมากนะคะมันหลายหลายตำบลนะคะคุณวิชาญ
ครับ ครับ
นะคะแล้วอ่าแล้วมันยังมีพื้นที่ค่ะ
ท่านผอ
อ่าคุณวิชาญมีจะให้เล่าถึงที่อื่น
ต่อ ต่อได้เลยครับต่อได้เลยครับท่านผอครับต่อได้เลยครับ
อ๋อต่อได้เลยนะค่ะค่ะค่ะในส่วนของเอ่อที่ที่ที่น่ารักอีกสี่ห้าที่นะคะที่ที่เป็นท่องเที่ยวชุมชนที่ได้ไปสัมผัส ก็เท่าที่ทุกคนทราบนะคะว่าที่นั่นมีหมู่บ้านปิยมิตร นะคะหมู่บ้านปิยมิตรเนี่ย มันจะมีปิยมิตรหนึ่งและก็ปิยมิตรสองนะคะ ในพื้นที่ของหมู่บ้านปิยมิตรเนี่ยเมื่อก่อนนะคะ ในรุ่นของ เขาเรียกว่า อะไรนะ Gen X Gen X นะคะที่ที่เป็น
ครับ
คนรุ่นเก่าๆที่ที่ผ่านอะไรมาเยอะ หมายถึงว่าเขาลำบากมาเยอะแล้วก็ก็ต้องใช้ชีวิตแบบลำบากมาก่อนในพื้นที่ป่า อ่า เขาเป็นคนพื้นเพชาวจีนมาเลเซียแล้วก็ มาอยู่มันมีก็เรียกความขัดแย้งทางการเมืองนะคะ ก็ก็ทำให้เขาได้ลำบากลำบนมาทีนี้ในส่วนของความลำบากทำให้เขา รักกันนะคะ ทำให้เขาสามัคคีกันนะคะที่จะพัฒนาตัวเองนะคะคนที่นั่นเขารักกันมากเลยนะคะแล้วก็นอกจากรักตัวเองแล้วยังรักนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ ก็เท่าที่ไปสัมผัสมันมีอุโมงค์อุโมงค์ปิยมิตรนะคะ อุโมงค์ปิยมิตรเนี่ยมันมีทั้งเล็กและใหญ่ นะคะ
ครับ
ในส่วนที่เราเห็นที่นักท่องเที่ยวทั่วไปเห็นแล้วก็ได้ไปสัมผัส อุโมงค์หนึ่งเนี่ยเป็นยังเป็นอุโมงค์เล็กๆอยู่นะคะแต่ว่า เล็กๆของเขาเนี่ยเราก็เดินกันเหงื่อแตกนะ ได้ไปสัมผัสอุโมงค์ดินนะคะที่เข้าไปใน
ครับ
พื้นที่ตรงนั้น มีซอกมีซอยที่อยู่ข้างในอุโมงค์นะคะเป็นพื้นที่ที่เขาใช้หลบซ่อนหนีทางการกันนะคะแล้วก็ต่อสู้กับทางการในสมัยโบราณนะก็ ก็น่ารักค่ะคนที่นั่นเขาพยายามที่จะเอาประวัติศาสตร์ของเขานะคะไกด์ที่ไกด์ชุมชนที่เป็นคนเล่าเรื่องเนี่ย ก็พัฒนาตัวเองนะคะพูดภาษาไทยก็ไม่ชัด แต่ว่ามันมีภาษาจีนอยู่บ้างอะไรบ้างแต่ว่าเธอก็พยายามที่จะสื่อสารว่าความลำบากของเขาเป็นยังไงแล้วเขาใช้ชีวิตยังไงแล้วก็เล่าให้นักท่องเที่ยวฟัง ก็สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวหลายๆคนที่มานะคะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมาแล้วก็ไปบอกต่อว่าที่นี่มันสงบแล้วนะคะชาวบ้านก็มีความสามัคคีนะคะในส่วนของสิ่งที่เขาพยายามจะปีจะ
ครับ
present ให้พวกเราก็คือในเรื่องของอาหาร คุณวิชาญทราบไหมคะว่าที่นั่นมีผักน้ำเคยทานรับประทานไหมคะ
ครับ
ผักน้ำเบตงนะ
เคยทานครับ
ค่ะ
ครับ
เราก็ตอนแรกก็ ไม่เข้าใจหรอกเพราะเรากิน กินผักคนกินผักแต่ว่าไปเจอผักน้ำที่มันนึกนึกว่าใช่เมื่อก่อนก็ เวลาเรากินขนมจีนอ่ะมันจะมีผัก watercress หรืออะไรสักอย่าง
ครับ
ซึ่งมีลักษณะคล้ายๆกับผักน้ำ เราก็นึกว่าอันนั้นคือผักน้ำแล้ว แต่พอไปถึงเบตงไปไปกินผักน้ำจริงๆรสชาติของผักน้ำที่ที่เขาทำให้รับประทานเนี่ย จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งกับที่เรากินกับขนมจีน
ครับ
นะคะบางคนเข้าใจผิดนึกว่าไอ้ไอ้ผัก อ่าผักที่เป็นผักใบคล้ายๆรูปหัวใจอ่ะ
ครับ
อันนั้นคือผักน้ำนะคะแต่ว่าพอมาเจอที่นี่อ้าวผักน้ำมีใบเล็กๆแล้วก็เป็นก้านแล้วก็ยาวๆแล้วก็กรอบนะคะเวลาเคี้ยวเข้าไปเนี่ยมันจะมีรสชาติถ้าเราไม่ผัดเนี่ยมันจะเฟื่อนๆนะคะพอเราไปผัด กับสิ่งที่ที่ที่เขาทำนะคะเอ่อใช้วิธีปรุงแบบพื้นบ้าน ไม่ใช้ผงชูรส อ่าแล้วก็ใช้ซีอิ๊วขาวที่เขาทำเองอะไรพวกนี้ค่ะ ก็กินแล้วจะรู้สึกกลมกล่อมแล้วก็จะหวานมากๆเลยในส่วนของผักน้ำมันเป็นผักที่ทำให้สุขภาพของเรา อ่าแข็งแรงประมาณนั้นนะคะทีนี้พอเราไป
ครับ
พอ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 เล่าเรื่องผักน้ำเสร็จ ก็มีอาหารอย่างอื่นอีกยกมาอีกอ่ะปลาจีน ปลาจีนที่เขาเลี้ยงเองนะคะ เลี้ยงเองในบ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 ่อของเขาที่เขาขุดขึ้นมาเนี่ย
ครับ
เป็นบ่อที่สะอาดมากๆนะคะเป็นธรรมชาติก็เลี้ยงแบบไม่ต้องมีสารเคมีนะคะเขาเลี้ยงโดยธรรมชาติก็เอามาเสิร์ฟให้เรากินก็ทำแบบอาหารจีนประมาณ อ่าประมาณว่าจะต้องมี เอ่อขิงมีอะไรพวกเนี้ย ซอยเพื่อที่จะให้รสชาติดีขึ้น
ครับ
ก็กินไปกินไปอ่ะยังไม่หมด เธอไปเอา อาหารอื่นมาอีก กินกันแบบว่าประทับใจมากๆเลยทั้งอิ่มทั้งทั้งอร่อยแล้วก็ทั้งสนุกรสชาติอาหารไก่เบตงอะไรอย่างนี้ค่ะ ไก่เบตงก็เป็นไก่พื้นเมืองที่ที่เขานำมาตอนสมัยที่เขา
ครับ
อ่าหนีมาจากประเทศมาเลเซียเพื่อมาใช้ชีวิตที่นี่ก็นำไก่มาด้วย นะคะไก่เบตงเนี่ยเป็นไก่ที่ตัวใหญ่มากนะคะเนื้อนุ่มกรอบ
ครับ ครับ
ประมาณ <laughs> บอกบรรยายก็ไม่ถูกนะคะเป็น
ครับ
เธอก็ทำทำให้เรากินแบบ
ท่านท่านผอครับ ท่านผออ่าถ้าเราถ้าเราอ่าติดตามเรื่องราวของยะลาเนี่ยยะลาเนี่ยหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามหลากหลาย
ภาพ ค่ะ
สองเรื่องอาหารการกินนะครับที่ท่านผอเล่าเมื่อสักครู่สามเรื่องของผลไม้เมื่อถึงฤดูผลไม้เนี่ยยะลาโดดเด่นเลยทุเรียนเงาะมังคุดลองกองอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็สามกิจกรรมกิจกรรมที่น่าสนใจที่ยะลาก็มีเยอะแม้แต่การไปร่อนทองเนี่ยท่านผอไปร่อนทองวันนั้นได้ทองมาบ้างไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ <laughs> เป็นการการล่อนทองเนี่ยมันเป็นพื้นที่ของป่าฮาราบาลาอีกฝั่งหนึ่งนะคะของ เป็นเป็นอีกฝั่งหนึ่งของป่าฮาราบาลาที่อยู่ติดกับนราธิวาสเอ้ยที่อยู่ติดกับยะลาก็เรียกว่าพื้นที่ตรงนั้นแยกมามาเป็นนราธิวาสแต่ว่าพื้นที่ตรงนั้นมันเป็นที่ที่เดียวกันผืนเดียวกัน
ครับ
ทางยะลาเนี่ยเขาเรียกป่าฮาราบาลา แต่พอไป อีกฝั่งหนึ่งนะคะเขาเรียกป่าบาอ่าบาลาฮาลาบอใบไม้ขึ้นก่อนบาลาฮาลานะคะ ก็เป็นพื้นที่ที่เป็นภูเขาทอง ที่มีชื่อเสียงนะคะถ้าเราไปจากยะลาเนี่ยเราก็สามารถที่จะอ้อม ไปทางรามันนะแล้วก็ไป เอ่อเลาะไปเรื่อยๆนะคะตามสันเขานั้นไปก็ไปเจอป่านั้นนะคะถ้าเราไปจากหมู่หมู่บ้านจุฬาภรณ์เก้านะคะ ก็มันก็จะมีพื้นที่เดินป่าให้ไป เอ่อทะลุไป ทางเอ่อทางโน้นเหมือนกันนะสุขิรินทางภูเขาทองนะคะที่ไปร่อนทองเนี่ยคือเขาชวนไปนะคะ เพื่อนๆชวนไปว่าไหนๆมาเที่ยวป่าฮาลาบาลาแล้วมาอยู่ยะลาแล้ว
ครับ
ลองไปเที่ยวบาลาฮาลาดูสิตอนแรกก็งงนะคะว่าทำไมมันชื่อแปลกนะคะแตกต่างกันอ้าวอาฮาลาขึ้นก่อนอยู่ยะลา บาลาขึ้นก่อนอยู่นราธิวาสแต่ว่าเป็นพื้นที่เหมือนกันเลย
ครับ
นะคะก็ไปร่อนทองก็ได้ได้มานิดหนึ่งนะคะแต่ว่าคำคำว่าได้นี่หมายถึงว่ามองไม่เห็นว่ามันจะมีค่าสำหรับเรานะ
ครับ
แต่ว่ามันมีค่าสำหรับคนที่ร่อนคนที่ประกอบอาชีพอยู่ที่นั่นนะคะเพราะว่ามันเป็นเศษทอง
อืม
เศษทองตรงนั้นเพราะมันจะต้องเอาไปรวมกันนะคะแล้วก็หลอมมาเป็นเครื่องประดับที่เราเห็นนะคะก็เป็นก็ตีราคาเป็นเงินนะตรงนั้นน่ะแล้วก็จะเป็น
ครับ ครับ
เขาเรียกเป็นขายเป็นกรัม ประมาณนั้นค่ะพอขายเป็นกรัมแล้วก็ก็จะได้ราคา
ครับ
ราคาดีมากๆเลยที่นั่นนะคะเพราะมันเป็นทองคำบริสุทธิ์นะคะ ก็ไม่ต้องมาหาอะไรมากมายพอชั่งปุ๊บเนี่ยก็จะรู้แล้วว่าเอาเท่านั้นบาทนะคะที่เขาตั้งราคามาใกล้เคียงกับทองที่เขาเป็นอยู่นะคะ
อืม ครับครับ ท่าน ครับ ท่านผอ.ครับ เมื่อวานเนี่ยนะครับเปิดเที่ยวบินลงเบตงอย่างเป็นทางการของท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยนั่นหมายความว่านับจากนี้ไปเนี่ยเบตงเองจะมีนักท่องเที่ยวจากกรุงเทพที่บินตรงลงมาเนี่ย เพิ่มมากขึ้นนะครับทางท่องเที่ยวและกีฬาทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางสอบต.ทางจังหวัดยะลาเอง ที่ท่านผอ.ได้เข้าร่วมประชุมเตรียมการต้อนรับนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาวางนโยบายไว้ว่าอย่างไรบ้างครับ
ในส่วนภาครัฐนะที่เตรียมที่เตรียมรองรับนักท่องเที่ยวนะคะก็ พูดคุยกัน สักระยะหนึ่งแล้วก่อนที่จะย้ายมาที่นี่นะคะในคนที่เริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ ทางสบตนะคะในในเรื่องของนโยบายนโยบายนำนโยบายของประเทศมาว่าที่นี่ควรจะมีการสร้างสนามบินได้แล้วนะคะเพราะว่าระยะทางที่การเดินทางเนี่ยระหว่างจังหวัดยะลาไปเบตงเนี่ยก็ลำบากอยู่นะคะ มีโค้งถึงสี่ร้อยเอ่อสี่ร้อยกว่าโค้งที่ที่เราต้องฝ่าฟันกันไปเพื่อให้ถึงเบตงเนี่ยมันเป็นความลำบากของนักท่องเที่ยวนะคะแต่ว่า เขาก็เลยมีสนามคิดอยากจะมีสนามบินนะคะโดยนะโดยที่คนในพื้นที่แหละค่ะมันคนเสนอเรื่องขึ้นมาว่าอยากมีสนามบินเพื่อที่จะนำนักท่องเที่ยวเนี่ยมาสู่เบตงนะคะในส่วนของภาครัฐหลักๆก็จะเป็นเทศบาลเบตงนะคะ
ครับ
เทศบาลเบตงเนี่ยก็เขาเป็นคนต้นคิดนะคะพอคิดมาคิดได้นะคะทางรัฐบาลเห็นด้วยนะคะก็เลย ได้เกิดสนามบินขึ้นมานะคะตอนแรกเราก็
ครับ
ท่านเขาคิดแบบเล็กๆนะเพราะว่าอยากจะมีสักแปดสิบ หกที่นั่งอะไรแบบนี้สามารถลงล่อนได้นะคะก็ ก็น่าจะ น่าจะไม่เกินความจริงนะว่า เอ่อ การท่องเที่ยวแบบ ใหญ่การขนส่งแบบระบบใหญ่ๆเนี่ยมันจะกลายเป็นระบบเล็กๆนะคะบินถี่ๆมากขึ้นแล้วก็มาเล็กๆมากขึ้น charter flight ก็สามารถลงได้นะคะในเรื่องของเครื่องร่อนอะไรต่างๆเนี่ยก็สามเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวอะไรเนี่ยลงได้ที่เบตงนะคะ ก็ทำเพื่อการท่องเที่ยวโดยเฉพาะแหละนะทีนี้ในส่วนของภาครัฐ
ครับ
เราก็ต้องมีกิจกรรมนะคะที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะวันที่เจ็ดถึง อ่าเจ็ดถึงเก้าพฤษภานะคะ อ่าที่จะถึงเนี่ยเดือนอ่าเดือนสองเดือนที่จะถึงเนี่ยนะคะ เราจะมีเทรลเบตงนะคะ
ครับ
ชื่อของเขาก็คือ อ่า Amazing Jungle Trail นะคะ ของ สองพันยี่สิบสอง ที่เบตงนะคะ พื้นที่ที่ใช้ เป็นสนามวิ่งเนี่ยก็จะเป็นยอดเขานะคะ ยอดเขาสันคลาคีรีนี่แหละ ระยะทางนะคะมีหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะคะ สำหรับนักท่องเที่ยวที่ปอดเหล็กจริงๆนะคะแล้วก็วิ่งในป่านะคะ
ครับ
ในป่าก็จะมีความอุดมสมบูรณ์นะเราก็พยายามที่จะ present ให้ท่านเข้าใจให้ให้ท่านทราบให้ท่านเห็นถึงความเป็นธรรมชาติของการท่องเที่ยวที่นี่นะคะการเดินป่าการไปเจอกับทากตัวเล็กๆการไปเห็น ต้นหวายที่มีหนามการไปเจอสัตว์ป่าบางตัวรอยเท้าป่ารอยเท้าสัตว์เป็นเรื่องน่าตื่นเต้นสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะตอนนี้
ครับ
เราก็วางแผนที่จะจัดกิจกรรมแบบนี้ทั้งในระดับประเทศนะคะแล้วก็ในในระดับของภูมิภาคก็มีนะคะเยอะแยะมากมายที่เราจะต้องดึงงบประมาณตัวนี้ลงมาเพื่อที่จะพัฒนาพื้นที่แล้วก็ดึงดูดดึงดูดนักท่องเที่ยวนะคะเพื่อ เปิดการท่องเที่ยวให้กว้างขึ้นนะคะคุณวิชานะคะ
ครับ
มันมีอยู่ในส่วนของในส่วนของอำเภอทานโตด้วยนะ
ครับ ครับ
ในส่วนของอำเภอทานโตเนี่ยเรามีแม่น้ำฮาราฮาราบาลานะคะ
ครับ
แม่น้ำฮาราบาลาเนี่ย เขาเรียกเขาเรียกทะเลสาบนะที่นี่ก็มันใหญ่มากนะคะมันตอนแรกเราก็นึกว่ามันเป็นแค่แม่น้ำหรืออะไรเนี่ยพอเราวนไปรอบๆเนี่ย จะเห็นว่าพื้นที่ รับน้ำนะคะมีมีเขื่อนมีเขื่อนบางลางนะคะเป็นพื้นที่ที่ เป็น เป็นแหล่งผลิตแหล่งส่งแหล่งผลิตไฟฟ้าส่งสามจังหวัดชายแดนใต้นะ
ครับ
เอ่อในเขื่อนบางลางเนี่ยแล้วก็แม่น้ำตอนนั้นที่ขังอยู่ในแม่น้ำเนี่ยอยู่ในเขื่อนเนี่ยระดับความสูงของเขานะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตร
ครับ ครับ
คุณวิชายังดูนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรจากข้างล่างอ่ะก้นบึ้งอ่ะก้นบึ้งอ่ะ
ครับ ครับ
ขึ้นมาเนี่ยแล้วคนประมาณห้าสิบคนหกสิบคนต่อกันนะมันถึงจะได้
ครับ
มันถึงจะจมลงไปข้างล่างได้นะเครื่องบินทั้งลำเนี่ยจมได้เลยนะฮาลาบาลาเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ยิ่งใหญ่มากนะคะแล้วก็ชาวบ้านที่นี่เขาพยายามที่จะมี
ครับ ครับ
การท่องเที่ยวโดยใช้แพนะคะ โดยใช้แพโดยใช้เรือต่อแพขนาดแพแพเขาเรียกว่าแพ สองชั้นแพหนึ่งชั้นนะคะลำนักท่องเที่ยวล่องไปตามทะเลสาบฮาลาบาลานะคะตอนนี้มีถึงสามสิบกว่าเจ้าแล้วนะคะ
ครับ ท่านผอครับ ท่านผอครับท่านผอ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไว้ต่อกันในตอนที่สองนะครับวันนี้หมดเวลาพอดีเดี๋ยวติดต่อท่านผอนะครับจะได้คุยกันต่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนที่สอง ต่อไปเรื่องราวของยะลายังมีอีกมากมายนะครับเดี๋ยวไว้ต่อตอนที่สองนะครับท่านผอครับขอบคุณ
จะต่อไปทางโซน ค่ะ ค่ะ
ท่านผอมากๆนะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ